สวัสดีครับ สวัสดี FC กา Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของการถอดรหัสลับสำคัญจากสัปดาห์ที่แล้วล้อไปถึงสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับในโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเริ่มต้นขึ้น ในวันเสาร์อาทิตย์และจันทร์นะครับถือว่ามีโปรแกรมการแข่งขันที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่นในวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นนิวคาสเซิลเจอกับทางอาร์เซนอลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดบ้านรับมือไบรตันนะครับเอเวอร์ตันไปเยือนทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับยังมี Super Sunday ด้วยนะฮะ Super Sunday เนี่ยโหบอกเลยว่าคุณห้ามพลาดเลยนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับทางด้านของแมนยูนะฮะเจอกับทางเชลซีแล้วก็ยังมีคู่เร็วก่อนหน้านั้นนะครับอย่างสเปอร์พบกับแอสตันวิลล่านะครับศึกชิงชัยพื้นที่ยุโรปนะครับส่วน Monday Night ก็มีนะครับในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ทางฝั่งเวสต์นะครับฟูลแลมเจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับถือว่าน่าสนใจมากแล้วมันมีประเด็นอะไรล่ะฮะที่เราต้องโฟกัสกันนะครับนี่ ผมเลือกมาเลย7ข้อสำคัญนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ข้อแรกก่อนนะครับไปโฟกัสกันที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สัปดาห์นี้ซิตี้ไม่ได้เตะในบ้านนะครับไปเยือนทางตอนใต้ของทางอังกฤษนะครับบ้านของ The Cherries Bournemouth ต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้ ภายในแคมป์ของเรือใบโอ้โหสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเหลือเกินยอดเยี่ยมมากนะครับเพราะว่าอะไรก่อนหน้านั้นก็เป็นโรดรีนะครับกองกลางตัวเก่งนี่ก็คว้ารางวัลบัลลงดอร์นะฮะบอกเลยว่าการที่คุณเป็นกองกลางเนี่ยแล้วเชิงรับเนี่ยคุณจะไม่ได้รางวัลบัลลงดอร์คุณต้องเจ๋งจริงนะครับ คือโรดรี้นี่คือเก่งมากขาดไม่ได้เป๊ปยอมรับทุกคนยอมรับแฟนบอลเรือใบสีฟ้ายอมรับว่าถ้าขาดแล้วขาดใจส่งผลกระทบเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอน โรดรี้ได้รับรางวัลบัลลงดอร์เขาเองก็ยกเครดิตให้กับทางเป๊ปแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคน เห็นไหม บรรยากาศดีมากนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้นักเตะหลายๆคนเริ่มที่จะกลับมาเข้าฝักเข้าฟอร์มคนที่ฟอร์มแย่จากซีซั่นก่อนก็กลับมาเฉิดฉายแหละ คนคนนั้นก็คือมาริอุส นูเนสนะครับนูเนสครับต้องบอกว่าซีซั่นก่อนเนี่ยคือธรรมดามากไม่ได้มีอะไรหวือหวา ฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้เตะตานะครับก็น่าเป็นห่วงตอนนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเป๊ปเนี่ยจะใช้งานเขาอย่างไรนูเนสจะปรับตัวปรับสภาพตัวเองให้เข้ากับแผนงานของเป๊ปได้อย่างไร พอมาในซีซั่นนี้เห็นเลยว่านูเนสปรับตัวได้แล้วเขากลายเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก ของแผนงานของเป๊ปนะครับแล้วก็ดูกลมกลืนแล้วก็ดูเข้าอกเข้าใจในเนื้องานของเป๊ปได้แบบดีเยี่ยมเลยนะครับถือว่าปรับตัวได้ดีแล้วก็กลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเป็นตัวอันตรายเป็นตัวทีเด็ดแล้วช่วงหลังๆลงเล่นปุ๊บเนี่ยสร้าง Impact ได้นะครับทำให้ทีมได้ประตูได้ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมยิงเองถวายพานให้เพื่อนในเกมที่เรือใบสีฟ้าเจอกับทาง นักบุญนะครับนูเนสก็เปิดถวายพานทองให้กับฮาแลนด์ได้ทำประตูเห็นไหมครับตอนนี้คือฟอร์มกลับมาแล้วแล้วก็กลับมาแบบในช่วงเวลาที่ถูกต้องด้วยนะครับเพราะว่า โรดรีหายไปนะฮะ คิมเบรอยก็ยังไม่พร้อม ตรงกลางก็ต้องการนักเตะแบบนูเนสนี่แหละดังนั้นก็ถือว่าโอ้โหมาแบบถูกที่ถูกเวลาจริงๆเป๊ปเองยิ้มเลยตอนนี้นะครับเขาเองก็ พร้อมที่ให้โอกาสทางนูเนสอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้จับตาฟอร์มการเล่นของนูเนสในเกมต่อๆไปเนี่ยแหละครับทีนี้ไปดูประเด็นที่2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนยูจะเปิดบ้านรับมือเชลซีถือว่าเป็นเกมที่พิสูจน์แมนยูได้เหมือนกันนะครับแล้วตอนนี้บรรยากาศของภายในแคมป์แมนยูคึกคักนะฮะผมบอกเลยคือไม่ใช่ว่าเป็นการเลี้ยงส่งฉลองที่ กุนซือไม่ใช่เอริกเทนฮากนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องคึกคักโดยอัตโนมัติครับ อย่าลืมว่าเมื่อกุนซือเปลี่ยนทุกอย่างจะเปลี่ยนคนที่เคยเป็นตัวหลักจากในยุคของเอริกเทนฮากเนี่ย มันจะไม่ใช่ ถ้าคุณเบาใจเกินไปคุณอาจจะเป็นสำรองก็ได้เพราะอย่าลืมครับกุนซือเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน กุนซือคนใหม่ก็จะเป็นอีกหนึ่งแท็กติก และโรเบนอโมริมเองก็เป็นพวกแนว passing เป็นเกมเจาะริมเส้นเป็นการ passing แบบเท้าสู่เท้าตั้งแต่คนไหนที่ทักษะไม่ดี เทคนิคแย่บอกเลยว่าเตรียมเป็นนั่งสำรองได้นะฮะดังนั้นในช่วงณเวลาเนี้ยก่อนที่โรเบนอโมริมจะมาคุมแบบ อย่างเป็นทางการนะครับ ก็จะต้อง take action ยกระดับการเล่นของตัวเองออกมาให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมคือสร้างความประทับใจให้กับกุนซือคนใหม่อย่างโรเบนอโมริมให้ได้แล้วในเกมกับเชลซีก็เป็นตัวพิสูจน์สำหรับนักเตะแมนยูหลายๆคนที่ต้องการอยู่ในแผนงานการสร้างทีมของทางโรเบนอโมริมนะครับคุณต้องฉายนะครับแหมก็แอบเซ็งแทนเชลซีเหมือนกันแหมบอลเปลี่ยนโค้ชจะมาเจออะไรตอนนี้วะ เปลี่ยนโค้ชหลังจากเจอกับเชลซีก็ไม่ได้นะครับดังนั้นก็ให้จับตาบรรยากาศภายในแคมป์ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง นักเตะที่เคยฟอร์ม drop ฟอร์มแย่จะกลับมาดีหลายๆคน ทีนี้ไปดูประเด็นที่3ครับ โฟกัสกันที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่สุดสัปดาห์นี้จะเจอกับทางแอสตันวิลล่าบอกเลยว่าเป็นงานยากเพราะว่าวิลล่าในนาทีนี้เป็นวิลล่าที่แข็งโป๊กนะครับวิลล่าที่เหนียวแน่นขึ้นวิลล่าที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับดังนั้นสเปอร์ถ้าอยากจะได้3คะแนนอยากจะเก็บผลลัพธ์ที่ดีจากในมือของ แอสตันวิลล่าคุณต้องเนียบคุณต้องนิ่งคุณต้องละเอียดคุณมีโอกาสในการทำประตูคุณต้องทำให้ได้เลยเพราะว่าถ้าคุณทำไม่ได้คุณจะโดนทีมอย่างสิงห์ผงาดของอูไน เอเมรี่ลงโทษอย่างแน่นอนแล้วสเปอร์จะพลาดซ้ำๆซากๆแบบนี้ไม่ได้ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็แล้วไปเกมเยือนแย่ช่างมันก่อนเกมนัดนี้เล่นในบ้านคุณต้องชนะสถานเดียวไม่มีข้อแม้ถ้าคุณอยากจะจบ ซีซั่นได้แบบเป็นหนึ่งในทีม top 4คุณต้องชนะทีมคู่แข่งอย่างแอสตันวิลล่าให้ได้ดังนั้น แอนส์ พอสเตโคกลูก็จะต้องวางแผนให้ดีเตรียมความพร้อมให้ดีรวมไปถึงการเลือกตัวผู้เล่น ก็ต้องทำให้ได้เนียบเช่นกันนะครับนักเตะที่เหยาะแยะ อ่อนแอปวกเปียกส่งไปเล่นแล้วแล้วทำผลงานได้ไม่ได้ประทับใจเนี่ยก็ไม่ต้องส่งไปก็ให้มันเป็นตัวสำรองไปหรือนั้นอาจจะเป็นติโมแวร์เนอร์ที่แฟนสเปอร์บอกว่ามึงไม่ต้องส่งแล้วครับพี่แอน ให้เป็นสำรองดีกว่าเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเป้าสะอาดเหลือเกินนะครับ โอกาสเยอะแยะมากมายแต่คุณทำอะไรไม่ได้เหมือนเป็นฟุตบอลที่ขาดความมั่นใจจะส่งไปลงเล่นทำไม เปิดโอกาสให้ตัวอื่นลงเล่นนี่ไม่ดีกว่าหรออะไรแบบนี้นะครับดังนั้นนี่คือเกมที่ บอสแอนช์ ต้องไม่พลาดนะครับถ้าคุณชนะวิลล่าได้บอกเลยว่ามันจะเป็น แรงส่งที่จะทำให้สเปอร์ มีผลงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ทีนี้ไปดูประเด็นที่4ครับไปโฟกัสกันที่สาริกาดงนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับใครเป็นสาวกสาริกาดงบ้างครับ ขอความเห็นหน่อยซิว่าตอนนี้ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรครับกับการทำงานของเอ็ดดี้ฮาว ไอตอนแรกเนี่ยมีเสียงวิจารณ์ครับในช่วง4เกมแรกเสียงวิจารณ์มาครับแต่ว่า หลายคนก็ไม่ได้โฟกัสแหละเพราะว่าราย4เกมแรกเนี่ยได้รับผลลัพธ์ที่ดี อาจจะเล่นได้ไม่ได้เนียบอาจจะเล่นได้ไม่ได้ดีแต่มีแต้มมีผลลัพธ์4เกมแรก12แต้มเต็มได้มา10แต้มแฟนบอลโอเคไม่เป็นไรปรับตัวกันไป ค่อยๆปรับปรุงกันไปอะไรแบบนี้แต่5เกมหลังเนี่ย น่าตกใจมากนะครับนิวคาสเซิลได้แต้มน้อยมากนะครับ5เกมหลัง15แต้มเต็มนิวคาสเซิลได้แต้มเพียงแค่2คะแนนเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้เก้าอี้ของเอ็ดดี้ฮาวเริ่มอุ่นๆแล้วนะ แฟนบอลเริ่มไม่เชื่อใจแล้วนะว่าเฮ้ยคุณอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย5นัดหลังในลีกยิงคู่แข่งได้เพียงแค่4ประตู และตอนนี้หล่นไปอยู่ครึ่งล่างของตารางครับ รับไม่ได้นะครับและนี่ถ้าหากเกมคาราบาวคัพนี่ตกรอบอีกเนี่ยบอกเลยว่าจากอุ่นอาจจะกลายเป็นร้อนและสุดสัปดาห์นี้ เล่นก่อนด้วยเป็นคู่แรกคู่เร็วแล้วเจอกับใครครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอล โอ้โหแล้วอาร์เซนอลต้องการ3แต้ม เพื่อวิ่งไล่กดดันลิเวอร์พูลแล้วก็เรือใบสีฟ้าแล้วถ้าหาก นิวคาสเซิลโดนคาบ้านอีก น่าเป็นห่วงเอ็ดดี้ฮาวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ประเด็นที่ 5 คือลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้จะเปิดบ้านรับมือเจอกับทางไบรตัน เกมนัดนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายของทางลิเวอร์พูลเลย เพราะว่าไบรตันซีซั่นนี้มาดีจริง เปลี่ยนโค้ชจริง แต่ว่าทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับระบบทีมแน่น ทุกคนเล่นแบบเข้าอกเข้าใจ มีตัวทีเด็ด มีตัวเข้าทำมีตัวเก๋ามีตัวเก่ง มีตัวอันตราย มีหมดเลยครับ นะฮะดังนั้นแนวรับของลิเวอร์พูลอย่าประมาท แต่ทีนี้ผมอยากจะให้โฟกัสไปที่ผู้ชายคนหนึ่งสำหรับเกมต่อไปเนี่ย ก็คือดาร์วินนูนเยสครับนูนเยสตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอยู่ในช่วงที่ดี ก่อนหน้านี้จะมีปัญหาเรื่องของโอกาสน้อย ยังไม่พร้อม ลงมาเล่นแล้วยิงประตูไม่ได้นะครับแต่แฟนบอลเดอะคอปเองก็ไม่ได้ว่าอะไร ยังรักเขายังศรัทธาเขายัง support เขาสนับสนุนเขาต่อ เพราะว่านูนเยสเป็นนักเตะที่พิเศษ เป็นนักเตะที่เอาจริงๆกองเชียร์ ของทีมนั้นจะรักใคร่ครับ เพราะว่าต่อให้ยิงไม่ได้ assist ไม่ได้ แต่ทุกวินาทีที่เขาลงเล่น เขามักจะเต็มที่ตลอดเวลา ได้รับโอกาส 5 นาที 10 นาที 15 นาที หรือว่าจะเป็นเต็มเกม ก็เล่นเหมือนเดิม มุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเท พร้อมรบทุกจังหวะ passion มาเต็ม การไล่บอลแบบเต็มกำลัง พร้อมบวกทุกจังหวะ คือนี่แหละครับคือนักเตะที่ผมมองว่า เหลือแค่อย่างเดียวครับ คือการทำฟอร์มให้อย่างสม่ำเสมอ แล้วเมื่อไหร่ที่นูนเยสเข้าฝักเข้าฟอร์มเนี่ยบอกเลยว่าหยุดยากน่ากลัวนะฮะนักเตะแบบนี้ ก็หวังไว้ว่านูนเยสจะกลับมา peak ในเร็ววัน และช่วงหลังก็เริ่มที่จะเห็นละ เห็นน้ำเห็นเนื้อในการเล่นละ ดูจะมีความมั่นใจมากขึ้น ดูจะปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้น ดูจะโอเคกับแนวทางของกุนซืออาร์เนอร์ได้ดีขึ้น เหลืออย่างเดียวนะครับ ตอนนี้คือฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอ เพราะว่าแฟนเดอะคอปเองก็พร้อมที่จะ support นูนเยสไปตลอดรอดฝั่ง ไปดูประเด็นที่ 6 ครับ โฟกัสไปที่เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ฟอเรสต์เกมสุดสัปดาห์นี้จะเจอกับทาง เวสต์แฮมถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะทำให้ฟอเรสต์ได้ 1 หรือว่า 3 คะแนน เพราะว่าเวสต์แฮมเองก็มีความหละหลวมในเกมรับ และตอนนี้บอกเลยว่า โอ้โห เฮ้ยฟอเรสต์มาจากไหนวะเนี่ย โชว์ฟอร์มได้ดีมากเลยนะครับทั้งซีซั่นก่อนนะครับ ยัง ลุ่มๆดอนๆกระเสือกกระสนดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่เลย พอรอดปุ๊บ มีการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ แล้วพอมาซีซั่นนี้ออกตัวแรงอีก แล้วนูโน่เอสโซซานโต เอ้ย คุณไปกินอะไรมาคุณดีดเหลือเกิน คุณทำให้ฟอเรสต์เป็นทีมที่น่าสนใจนะครับ นักเตะแต่ละคนกลับมา top form เคย drop มาซีซั่นก่อนตอนนี้มา top form ซะงั้นวิสวูดกลายเป็นเครื่องจักรถล่มประตู 9 นัดยิงไป 7 ประตูปลุกผีปลุกฟอร์มคลัมสันโอดอยนักเตะแต่ละคนอยู่ในฟอร์มที่ดีอย่างแอนโทนีอีลังกาก็เป็นตัวทีเด็ดที่ขาดนะครับนักเตะแต่ละคนมั่นอกมั่นใจเกมรับก็ไม่ได้เสียง่ายๆ คือกลายเป็น Forest ที่แบบเป็นอีกทีมหนึ่งไปเลย นะครับดังนั้นถ้าหากว่าเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ป้องกันเกมรับที่ดีในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมไม่แน่นะฮะอาจจะยิงยาวนะครับ ต่อให้ว่าหลายๆคนจะมองว่าเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็พลาดเดี๋ยวก็ล้ม แต่มันไม่แน่ครับถ้าหากว่าทุกอย่างลงตัวตัวจริงที่ใช้อยู่ร่วมกันไปโดยตลอด มันไม่แน่นะครับ Forest อาจจะอยู่ top 10 หรืออาจจะไปไกลถึงการป้วนเปี้ยนแย่งชิงฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กสุด ในโควต้าของอังกฤษก็ได้นะครับทีนี้ไปดูประเด็นสุดท้ายกับประเด็นที่ 7 โฟกัสไปที่ทอฟฟี่สีน้ำเงิน เอเวอร์ตันของชอนไดส์ครับ เกมสุดสัปดาห์นี้จะลงใต้ไปเยือนที่เซนต์แมรี่สเตเดียมบ้านของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงหลังๆ 5-6 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเอเวอร์ตันเป็นทีมที่เล่นได้เหนียวแน่นเหนียวหนึบฟอร์มดีที่สุดในติด top 4 เลย นะครับคือ พลาดยากหลุดยาก บทจะตายก็ไม่ตายอย่างเกมล่าสุดที่เจอกับฟูลแลมนะครับโดนนำไปก่อน แล้วก็มาได้ประตูในช่วงทดเจ็บนะครับจากลูกโหม่งของเบโต้นะครับเป็น super sub คนเปิดก็คือแอชลีย์ยังกลายเป็นเจ้าพ่อ assist นะครับแล้วตัวนักเตะแต่ละคนก็อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับ The White Mac New คือจุดศูนย์กลาง NDI ก็เป็นตัวจี๊ดจ๊าดนะครับ ตรงกลางก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแนวรับก็เสียยากนะครับคือมี clean sheet มาฝาก แล้วก็ช่วงหลังก็มีแต้มติดไม้ติดมือตลอดเป็น 1 บ้าง 3 บ้างเกมนัดนี้เนี่ย ถ้าคุณมองถึงการที่แบบไม่อยากตกชั้นเนี่ยต้องได้ 3 แต้ม แม้ว่าจะไปเยือนแต่คุณต้องทำให้ได้เหมือนในเกมที่ไปเยือนอิปสวิชทาวน์ต้องได้ 3 คะแนนแต่ผมก็กลัวเหมือนกันว่า เอเวอร์ตันจะพลาด นะครับจะพลาดในเกมนัดนี้คือนักบุญเนี่ยมองหาจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆสำหรับซีซั่นที่ผ่านมาพวกเขาเล่นบอลได้สวยงามบอล passing แต่เป็นบอล passing ที่แบบจ่ายไปจ่ายมาการเข้าทำดูไม่ได้มีหมัดหนักหมัดน็อกซัดเลยทีเดียวนะครับแต่กลัวว่าจะมาผีเข้าเอาในนัดเจอกับเอเวอร์ตันนี่แหละและกลัวเหลือเกินนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นบทพิสูจน์ของชอนไดและก็ลูกทีมนะครับถ้าคุณอยากจะอยู่ในระดับแบบกลางตารางไม่ตกชั้นไม่หนีตายไม่ต้องดิ้นรนในช่วงท้ายปลายซีซั่นเกมลักษณะแบบนี้ต้องได้3แต้ม นะครับอ่ะโอเคอาจทิ้งท้ายหน่อยประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับคือ ในช่วงต้นเดือนมกราคมครับระหว่าง 14 ถึง 21 มกราคมปี 2025 ผมก็จะวางแผนในการเดินทางไปที่อังกฤษ ไปเมืองลิเวอร์พูลแล้วก็เมืองแมนเชสเตอร์ หลักใจความคือไป สั่งลาอำลาสนามกูดิสันพาร์ค ที่จะเลิกใช้ในซีซั่นนี้เป็น ซีซั่นสุดท้าย นะครับดังนั้นผมอยากจะเชิญชวนนะครับ ผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกัน อยากจะไปดูเอเวอร์ตันอยากจะไปสัมผัส ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทอฟฟี่สีน้ำเงิน นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปดูที่สนามกูดิสันพาร์ค2นัดติด การไปดูสนามซ้อม การไปดูสนามใหม่ นะครับการไปช้อปปิ้งใน shop store ของเอเวอร์ตัน อะไรแบบนี้นะครับไปกับผมได้นะ ในทริปนี้รอบนี้ผมเดินทางไปเองนะครับเพราะว่าอยากจะไปอยู่แล้ว แล้วก็ติดตามติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ผ่านทาง add ไลน์อีกา VIP เลยนะครับ มาใครอยากไปกับผมไปที่อังกฤษไปเที่ยวเมืองลิเวอร์พูลเที่ยวเมืองแมนเชสเตอร์ ไปดูเกมเอเวอร์ตันถึงที่สนามกูดิสันพาร์ค2เกม ในเกมที่เจอกับวิลล่าก็สเปอร์มาด้วยกันครับโอเคนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ